ครับตั้งใจถวายข้าวพระพุทธแล้วก็ถวายสังฆทานกันต่อนะครับ ขึ้นนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวะลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ตั้งใจถวายสังฆทานนะครับ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ลงเลยมั้ย
ครับเดี๋ยวพระภิกษุล้อมวงแล้วก็เดี๋ยวทางด้านเจ้าภาพนะครับก็ถวายภัตตาหารยกประเคนภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ
ให้เขาประเคนเขามาประเคน